สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องลัดดาชาแนลนะคะ โควิดก็กำลังระบาดหนักนะคะท่านผู้ชมก็ขอให้ท่านผู้ชมดูแลตัวเองให้รอดปลอดภัยจากโควิดนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางกัปตันใหญ่หนุ่มสารคามแปลลอตเตอรี่วันแรงงานค่ะเลขคนดังแอดทะเลใจแอดหมวยหอมชุดฟันธงและอีกหลายสำนักค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมแนวทางฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแบบนี้ค่ะเราเข้าไปชมแนวทางกันเลยค่ะ เรามาประเดิมแนวทางแรกนะคะชุดฟันธงมาแน่นอนค่ะ2พฤษภาคม2564 3ตัวบนนะคะ027 028 029 460 461 462ฟันธงชุดเดียวมาแน่นอน2ตัวล่างค่ะ34 35 36 91 92และ93นะคะขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางแอดทะเลใจนะคะวิ่งรูด8และ9ค่ะชุด3ตัว889 789 589นะคะ ชุด2ตัวฟันที่89รอง88ตัวกันนะคะ85 95และ97ค่ะ คอหวยรัฐบาลอาจารย์โชคอำนวยชัยนะคะบนชุด3ตัว905 308 098ล่างนะคะ98 58และ18ค่ะขอขอบคุณทั้ง2แนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่แอดสอเมืองชัยนะคะหลักร้อยเด่นที่3ค่ะ373 374 375 377 379 303 304 305 307 309 838 834 385 387 389 313 314 315 317 319นะคะตัวเด่นก็คือ305 314 387นะคะแค่3หางนะคะขอขอบคุณแนวทางแอดสอเมืองชัยด้วยค่ะ มาต่อที่แนวทางของแอดกระแตนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 56 ตรงๆนะคะ เรามาตามต่องวดนี้ค่ะ 2 ตัวล่างนะคะ 19 29 85 95 75 79 98 และ 81 ค่ะ เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าตรงๆเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า ขอขอบคุณแนวทางแอดกระแตด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่แนวทางของแอดกัปตันใหญ่นะคะ ชุด 3 ตัว 043 049 2 ตัวนะคะ 93 95 และ 97 ค่ะ เรามาต่อกันที่ตัวเลขเน้นๆของแอดมนนะคะ 50 59 และ 51 นะคะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมจดหรือแคปไว้นะคะ เพราะใกล้เข้ามาแล้วค่ะ เหลืออีกแค่ 2 วันนะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่ 10 เลขเด่นของแม่ทำเนียนนะคะ งวดที่ผ่านมาของแม่จำเนียนก็เข้านะคะท่านผู้ชม เรามาตามต่องวดนี้กันเลยค่ะ 29 35 85 28 68 64 59 79 58 02 ค่ะ เรามาตามต่ออีกหนึ่งแนวทางนะคะ บนให้วิ่ง 2 และ 6 นะคะ เน้น 3 หาง 52 62 82 ค่ะ ตัวกันคือ 02 และ 32 ค่ะ เรามาต่อกันที่ 2 ตัวล่างนะคะ วิ่งที่ 5 และ 1 ค่ะ เน้น 3 หางก็คือ 51 58 54 ตัวกัน 18 19 89 นะคะ ขอขอบคุณทั้ง 2 แนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เอาเลขปราบเซียนมาฝากหวยออกวันอาทิตย์นะคะ งวดที่ผ่านมาก็ให้มา 3 หางเข้าที่ตัวกับ 65 นะคะ เรามาตามต่องวดนี้ค่ะ งวดนี้ก็ให้มา 4 หางด้วยกันเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ 34 40 42 45 ค่ะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้นะคะท่านผู้ชม เรามาต่อกันที่อาจารย์หนุ่มสารคามนะคะ สรุปบนวิ่งที่ 6 รองที่ 8 นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 816 826 815 825 2 ตัวนะคะ 15 16 25 26 ค่ะ ร่างวิ่งที่ 0 นะคะ 07 08 09 ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ เรามาต่อกันที่แนวทางแปลฉลากของเฮงอีสานใต้นะคะ ชุด 3 ตัวค่ะ 936 395 903 นะคะ ในภาพก็มีผู้ชาย 3 คน ผู้ชายตีเป็นเลข 5 หรือเลข 6 จำนวน 3 คน เครื่องกลึงเลข 9 เครื่องตัดวงกลมเลข 0 นะคะ ก็ตัดออกมาได้ 3 ตัวแบบนี้ค่ะ หากชื่นชอบก็จัดเลยนะคะท่านผู้ชม ขอขอบคุณทั้ง 2 แนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่สน.โพธิ์ดำนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่ 56 และ 78 ตัวกลับนะคะ เรามาตามต่องวดนี้ค่ะ 80 81 84 86 87 89 02 12 42 52 62 72 92 50 51 45 56 57 59 30 31 34 36 37 39 82 85 38 32 และ 35 นะคะสน.โพธิ์ดำค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ตัวเลขอาจจะเยอะนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็เลือกเอาแต่ตัวเลขที่ตรงใจท่านผู้ชมนะคะ เรามาปิดท้ายรายการกันที่แอดหมวยหอมนะคะ เด่นบนที่ 5 ค่ะ ชุด 2 ตัวนะคะ 8 4 9 2 3 ตัวค่ะ 5 8 4 5 9 2 นะคะ เด่นล่าง 09 89 ค่ะ แอดหมวยหอม เรามาต่อกันที่แอดไพนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้า 56 ตรงๆนะคะ ตามต่องวดนี้ค่ะ 60 19 63 29 65 49 68 79 และ 69 นะคะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ แอดก็ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ ที่แบ่งปันแนวทางเด็ดๆแบบนี้มาให้ทางช่อง ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่แวะเวียนมาชมแนวทางของทางช่องตลอดมานะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปเด็ดๆ แนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ